พี่ก้า พี่เรียกพวกเราสองคนมามีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
พวกคุณสองคนไปรับเงินเดือนที่ฝ่ายบัญชีเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณกล้าครับ นี่คุณหมายความว่ายังไงครับทำไมจู่ๆถึงไล่พวกเราสองคนไปรับเงินเดือนที่ฝ่ายบัญชีล่ะครับ
ผมไล่พวกคุณสองคนออก
นี่พี่ก้า พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย พวกเราสองคนยังไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ทำไมถึงไล่ออกแบบนี้ล่ะคะ อีกอย่างพวกเราสองคนก็ทำงานที่บริษัทนี้ได้ตั้งหลายปีแล้วนะคะ ทำไมพี่ก้าถึงไล่พวกเราออกล่ะคะ
ทำไมงั้นเหรอ พวกคุณสองคนน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจนะว่าคุณสองคนอะทำอะไรลงไป
พี่ก้าเรียกหนูมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ปุยฝ้าย พี่ได้ยินมาว่าพนักงานของบริษัทเรา คนที่ชื่อแอน แม่เขาไม่สบายป่วยหนักมากนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ต้องใช้เงินจำนวนมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ก้า ทำไมเหรอคะ
ในนี้มีเงินอยู่สองแสนบาท น้องช่วยเอาไปให้แอนหน่อยนะ ถือว่าเป็นเงินชดเชยที่บริษัทเราให้เขาแล้วกัน ปุยฝ้าย เงินนี้น้องต้องเอาให้ถึงมือแอนนะ
ได้สิคะพี่ก้า
แล้วก็ปุยฝ้าย น้องไปซื้อผลไม้ แล้วก็ไปเยี่ยมแม่เขาที่โรงพยาบาลด้วยนะ ช่วงนี้พี่งานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาเลยอะ
ได้สิ เรื่องนี้พี่ก้าไว้ใจฉันได้เลยนะ เดี๋ยวฉันจัดการเอง